เก็บ จอมลีลา
เข็มมากินข้าว
จอมลีลา
จอมลีลา มึงน้องกินแล้วนะ
ห่อนอยู่หน่อยนึง
ข้าวเพิ่งหุงเสร็จไงมันห่อนอยู่
เก็บกินข้าวเลย
พุ่นน่ะนอนเฉย น้องกินข้าว ว่าไปกินข้าว ฮะ กินข้าวอิ่มแล้วบ่ ฮะไปกินข้าวบ้าน ไปกินข้าวบ้านหลังพุ่นแล้วบ่ทำไมไม่ไปกินข้าว ลุกเร็ว ลุกไปกินข้าวนำน้องเร็ว อุ้ย <laughs> ไปใส่หาตามานี่ฮะ ไปใส่มา หมาสองเฮียน ไปใส่มา นอนเฉย นอนเฉยเลย เพิ่นถามข่าวนี่ เพิ่นพากันถามข่าวนี่ ว่าเศร้าไปนี่ให้เพิ่นเบิ่งดูนี่เศร้าแล้ว ตัวนี้ล่ะถึกยา เบื่อเศร้าแล้วครับ นี่ ลูกยางโซ่ดู <laughs> ยางโซ่ดู นี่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  หายแล้วผมหายแล้ว เข็มหายแล้วครับ เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดเอาลูกยางดูลูกยางดูลูก เก่งมาก นี่เก่งมาก <laughs> เก่งมาก ไม่กินข้าวแล้ว มามามา โอ้ยบ่อยากเข่ามั้ง นี่
กินหรือว่า
นี่
ไปกินข้าวไป
มากินข้าวเร็ว
ไป
นี่นี่นี่มากินข้าวเร็วน้องกินข้าวแล้ว เห็นบ่ น้องสิอิ่มล่ะ น้องสิอิ่มแล้วเข็มมากิน กินเร็ว ถาดข้าว นั่นไป กินข้าวเร็ว เร็วๆน้องกินไปหลายล่ะ นี่เดินโชว์โอ้โหเดินโชว์ นี่ โซ่บันไทยซะด้วยซาร่า จอร์ด นี่กระดิกหางโซ่พร้อม ผมหายแล้วครับ ขอบคุณครับ หลายๆ คนที่ถามข่าวน้องนี่ล่ะค่ะ น้องดีขึ้นแล้ว หายแล้วนะคะ หายแล้ว น่าจะกินไปบ่หลาย แล้วก็ซอยทันนำ นี่ ย่างโซ่เลย เดินโชว์ อู้หู ดูบั้นท้ายเขา อู้หู ดูบั้นท้ายเขา อี กินข้าวแล้วลูกแล้ว กินข้าว น้องกินจะหมดถาดแล้วนะ นิสัยเขาสิเป็นแบบบ่ค่อยตะกะ สั่วเขาสิกินได้ เขาสิลีลาซะก่อน นายเข้ม นี่กินแล้ว สั่วสิกินนี่ลีลาซะก่อน บ่แม่นว่ากินเลยเด้ เดี๋ยวให้น้องกินข้าวก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ผู้ใดอยากเห็นว่าน้องดีขึ้นหรือยัง เซาไป อาการที่ว่าโดนยาเบื่อยาหยัง หลังจากกันซอยชีวิตมาได้นี่ เป็นจั่งใดแน่นี่ล่ะค่ะ อัปเดตให้เบิ่งแล้วเด้อ ผู้ใดอยากเบิ่ง